สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง itonstartplus นะครับผมสำหรับคนที่ทำงานแล้วก็อยากจะหยิบมือถือขึ้นมาดูstatus Facebook นะครับแต่พอเวลาเราเลื่อนไปที่ฟีดข่าวของวิดีโอใช่ไหมครับกลับกลายเป็นว่าวิดีโอมันเล่นแบบอัตโนมัติ แล้วยังไม่พอมีเสียงอีกด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เจ้านายคุณรู้หรือหัวหน้าคุณรู้แล้วเขาอาจจะตำหนิคุณได้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีปิดเสียงของวิดีโอนะครับโดยยังคงให้วิดีโอเนี่ยทำการเล่นวิดีโอไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะไม่ให้มันมีเสียงนะครับผมสำหรับวิธีเดี๋ยวเราไปดูในช่วงหน้านะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าฟีดของ Facebook นะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าฟีดข่าวนะครับผมเวลาที่คุณเปิดมาคุณก็จะเห็นเป็นอย่างแรกอยู่แล้วนะครับแล้วเราอาจจะดูข่าวตามปกตินะครับแต่พอเลื่อนมาตรงดูวิดีโอเสียงกระหึ่มมาเต็มนะครับผม ก็คิดว่าคงไม่มีใครอยากจะฟังเสียงในเวลาที่ทำงานหรอกใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะมาปิดกันนะครับผมวิธีปิดนะครับผมให้เรามาที่แฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้นะครับกดเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลย จากนั้นเนี่ยให้เลือกเป็นการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ต่อไปให้เราเลือกเป็นการตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ มันก็จะมีคำว่าสื่อและผู้ติดต่อนะครับ ให้เรากดไปตรงนี้ได้เลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการสวาปนะครับผม ให้เราไปดูที่วิดีโอในฟีดข่าวจะเริ่มเล่นโดยมีเสียงนะครับผม ซึ่งตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวกำหนดว่าจะให้เล่นแบบมีเสียง หรือจะให้เล่นแบบไม่มีเสียงนะครับผม แต่เวลาที่เราจะอยากให้มันเล่นแบบไม่มีเสียงนะครับผม ก็ให้เรากดให้มันเป็นสีเทานะครับผม ก็แค่นี้แหละจบแล้วนะครับผม จากนั้นให้เรากดกลับได้เลยนะครับ กดกลับนะครับผม ก็เสร็จแล้วให้เราลองไปดูนะครับว่าวิดีโอมันจะเล่นมีเสียงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมต้องเลื่อนไปดูสักอันหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเล่นแบบไม่มีเสียงแล้วนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอที่อยู่ในฟีดข่าว ก็วิธีตั้งค่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมลองเอาไปประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณดูได้นะครับผมน่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็หัวหน้ากับเจ้านายจะได้ไม่ต้องหัวร้อนใส่คุณเวลาที่คุณแอบดูนะครับผม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง itonstartplus นะครับผมเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ